เดี๋ยวมาร้องเพลงให้ FC ฟัง ว้าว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 น้องเคยเล่นว่าวหรือเปล่า ว่าวมันก็มีมากมายว่าวนกว่าวควายว่าวจุลาว่าวปลาลาใบว่าววงเดือนชวนเพื่อนมาเล่นว่าวกันโอเค อ๋อขึ้นแล้วอ๋อ ไปเลย เดี๋ยวเรามาลองดู ว่าว กาเตาะ อ๋อกาเตาะมันจะขึ้นหรือเปล่า โอ้มันเยี่ยมมากครับสวัสดีสวัสดีในช่อง t&D ฟาร์ม สวัสดีพี่น้องชาวเล่นว่าวทุกคนนะครับวันนี้ผมจะมา ทำอะไรดีเนี่ยออกแบบว่าวเนี่ยตัวใหม่ของผมมีน้องๆขอมานะอยากได้ ว่าวตัวใหม่ผมก็เลยคิดจะนั่งออกแบบตรงนี้แหละ เดี๋ยวจะออกมาเป็นว่าวอะไรเดี๋ยวรอติดตามชมนะ โอเคเดี๋ยวมาวาดแบบกันเลย ก็เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมก็วาดแบบว่าวตัวใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย นี่ให้ดูนะลักษณะปีกว่าวก็จะเป็นประมาณนี้ และข้างหลังนี่ตัวอะไรอีกแล้วเนี่ย นี่ข้างหลังนี้ผมตั้งชื่อว่าเป็น กบยางก็แล้วกันนะ แล้วก็ตั้งชื่อว่าวรวมๆว่าว่าวกบยางเนี่ย นี่มันไม่รู้อึ่งอ่างหรือว่าคางคก ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เดี๋ยวมาดูวิธีการประกอบโครงว่าวนะ ว่ามันจะสวยเหมือนในภาพหรือเปล่านะ เอางี้แล้วกันนะระหว่างที่ผมทำเนี่ยเดี๋ยวให้มาดูตอนเสร็จก็แล้วกัน มันจะออกมาเป็นยังไงไปดูกันเลย วิ่ง และมันก็เสร็จจนได้นะครับนี่ก็คือ ตัวอย่างว่าวของผมตัวใหม่เนี่ย นี่ก็จะเป็นว่าวนะทำกับโครงไม้ไผ่ผสมกับ ก้านมะพร้าวด้วยเนี่ยผมก็จะต่อปีกมาแบบนี้เหมือนกัน เนี่ย และด้านล่างก็จะเป็นกบอึ่งอ่างคางคก เนี่ยก็จะมีลักษณะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะติดลายกระดาษอีกทีหนึ่งนะแล้วก็วาดลวดลายให้เหมือน กบยางที่ใช้ตีเหยื่อปลอมเนี่ย นี่ตัวนี้นะสวยๆเลยเนี่ยเพื่อนๆคอมเมนต์กันมาดูได้นะมันจะสวยหรือเปล่าเดี๋ยว นี่นะครับว่าวตัวใหม่ของผมเนี่ยเดี๋ยวมาติดกระดาษกันเลย และตอนนี้ว่าวของผมก็ติดลายเรียบร้อยแล้วนี่กบมี1ตัว2ตัวและตรงกลางเป็นลายไตรรงค์นะ ผมเนี่ยรักประเทศไทยมากนะ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นกบเนี่ย เท้ามันสีดำเนี่ยแล้วก็มีลวดลายประมาณนี้นะ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นไงทุกคนเดี๋ยวเราไปวางกันเลย เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูนะ เดี๋ยวผมจะเทสตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปสนามมีน้องๆ FC หลายคน มาถามเมื่อกี้จะเล่นว่าวหรือเปล่า ผมว่าเดี๋ยวรอเทสตัวใหม่ก่อน นี่นะครับว่าวกบยางไม่รู้มันจะเหมือนหรือเปล่า นี่ปลูก ชงเรียบร้อยแล้ว หรือว่าผมต้องไปเอาคันเบ็ดมา ใช้เนี่ย โอ้ น่าจะขึ้นน่าจะขึ้น ต้องลองก่อน เดี๋ยวผมจะลองตรงนี้ก่อน ผมจะเหยียบแว่นหรือเปล่าเนี่ยมาตั้งเป็นฟัน โอ้ โอเคสวัสดีน้องๆผู้ชอบเล่นว่าวทุกคนวันนี้จะมาปล่อยว่าวกบยางแก้กันตัวนี้ไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่า นี่ก็มาที่สนามเหมือนเดิม ก็มีทีมงานเล่นว่าวหลายคน โอเคเดี๋ยวเรามาลองปล่อยกันดูนะ ไม่รู้มันจะขึ้นหรือเปล่า เอาหัวลงอีกแล้วจะขึ้นไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องลองถ้าไม่ขึ้นเราต้องปรับเรื่อยๆ ตัวอะไรนี่ตัวอะไร
กบ
กบ กบยางว่าจะปลานั้นมาแล้วเมื่อกี้ปลาเบ็ดมา ลองปล่อยดู อ๋อขึ้นแล้วอ๋อ เอาหัวลงล่ะ เอาเดี๋ยวต้องลองดู
เนี่ย
ไหนไม่เล่นเนี่ย เอาไกลไปปล่อยแล้วคนนึง เอาล่อไปปล่อยเอาเนี่ยถือนี้ด้วย เอาไปเลย เดี๋ยวเรามาลองดู ว่าว กาเตาะ กาเตาะมันจะขึ้นหรือเปล่า ที่จริงว่าจะพาเบ็ดมาแล้วเนี่ยไว้ตี ว่าวกาเตาะกีตอเนี่ย จะขึ้นหรือเปล่า รู้จะเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองก่อน เอาลองรอบแรกก่อนเอาลองดู เอา ว้า
นะหัว
รอบแรกมันไม่ขึ้นมันหนักหัว หรือหนักท้ายไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราต้องปรับใหม่ไม่เป็นไร
รอบสองรอบสอง
รอบสองกว่าจะขึ้น10 รอบ ไหนเซียนว่าวเหรอเป็นไงเซียนว่าว ได้ไหมอย่างงี้
ได้อยู่
ต้องปรับใหม่ละ เดี๋ยวเรามาลองอีกนะไม่รู้ครั้งที่เท่าไหร่แล้ว แต่ผมจะสู้ชีวิตอีกแล้ว ลมไม่มาลมไม่มา ดึงให้ตึงโอเค FC บอกว่าดึงให้ตึง มายัง เดี๋ยวต้องมี FC ให้ FC แนะนำแล้ว เป็นไง
มุน
มันหนักหัวอีกใช่ไหม
ใช่
หนักหัวหรือหนักตูด
ดู
หนักตูดอีก
หนักหัว
หนักหัวแล้วทีนี้เอาไม้ออกแล้ว
ต้องซื้อ กะแล้ว
เอาเป็นไรเราไปซ่อมใหม่ได้ว่าวเรา ว่าวต้องอย่างนี้นะเราต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆไม่ใช่
มันไม่เล่นว่าวจุฬาพี่
นี่สามรอบแล้ว
ฮะ
มันไม่เล่นว่าวจุฬาพี่
สิง
ว่าวจุฬา
ใช่พี่
อ๋อมีอีกหลายตัวไอ้ว่าวจุฬาธรรมดาเกินไปเราต้องเปลี่ยนว่าวแบบใหม่
ทำไมพี่ไม่เล่นนะพี่ ทำไมพี่ไม่เล่นนะ
อ๋อแจกน้องก็ไปแล้วแจก FC ไปแล้ว แจกไป3ตัวแล้ว ไอ้ตัวที่ขึ้นดีๆ
เราจุฬาปากกัดอะ
จุฬาประกาศนั่นแหละแจกไปแล้ว
Tolong.
เราทดลองเอาว่าวมาทดลอง
Kata loser kau lah. Uban. Kapak lah.
Macam loser lah. Berat loser.
Ni hak lu.
ว่าวธรรมดามีเยอะแล้วแต่ลองทำว่าวแบบใหม่ๆดู
ลองไป เล่นว่าธรรมดา
Itu masuk.
ฮะ
ลองไปเล่นว่าธรรมดา
อ๋อ
ดังกัง
มีว่าวควายว่าววงเดือนที่บ้าน
ลองเล่นว่าควาย
ฮะ
ลองเล่นว่าควาย
อ๋อ
ลองดู
ว่าควายไม่ใช่ว่าควาย
ควาย
เอาขาออกเหรอ เอาขาออกแล้ว เหลือตัวกบอย่างเดียวเอาขาออกเอาขาออก
หักเลย
เอาขาออก
คุณน้อยกากิน
Kena akin ni.
Udahเลย
Akin to.
ด้วย
เอาไป เอาไปแกงไง เอาขาไปแกง
เชื่อ เลยละ
ทีนี้เหลือกบจริงๆกบไม่มีขา
กบพิการ
เอา
กบพิการ
ได้ดิ เนี่ยกบยางของจริง
กบพิการ กบพิการกบพิการ โดน
ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ย ไม่รู้มันมีปัญหาตรงไหนกบยางเราไม่ขึ้นนะ นี่เอา JFC นะแจกขา คนละขาแล้วเมื่อกี้ นี่ก็แจกคนละขากันแล้ว
เอกด้วย
ก็เหลือตัวอย่างเดียวเนี่ยเดี๋ยวไปตีเหยื่อปลอมใช้ตัวนี้ไปตีเหยื่อปลอมได้ ก็เดี๋ยวผมก็จะประยุกต์ใหม่นะเนื่องจากว่าการทำว่าวสูตรนี้เนี่ยเป็นการผสมระหว่างไม้ไผ่กับไม้ก้านมะพร้าวไม่เคยทำนะ เมื่อกี้มันก็ขึ้น หมุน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 ขึ้นนิดเดียวจากหญ้าประมาณสัก5 เมตร <laughs> 5 เมตรได้เดี๋ยวผมไปประยุกต์ว่าวตัวนี้ใหม่นะ ฝากทุกคนนะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยในช่อง t&D ฟาร์ม โอเคนะ กดไลค์ยังเข้าไปชมไหมยัง นะเดี๋ยวรอชมคลิปนี้นะ คลิปนี้ คือจริงแล้วทำว่าวเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นทุกตัวบางทีมันไม่ขึ้นเราก็ไม่ต้องเสียใจเราทำใหม่ นะ มันของน้องนู้ของก็ขึ้น ของเราไม่ขึ้นอาจจะ ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยโอเค
บ้า
แต่เอาเป็นว่าว่าวสวยก็แล้วกันนะยังไม่มีใครทำว่าวแบบนี้
ทำให้ตกใจ
โอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านกันเนี่ยกบยาง ใครอยากได้กบยางบ้าง
ผม
รอคลิปหน้าเดี๋ยวจะแจกกบยางไปตีเหยื่อปลอมปลาช่อนกัน
เย้
โอเคโอเค เดี๋ยวมาร้องเพลงให้ FC ฟัง ว้าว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 น้องเคยเล่นว่าวหรือเปล่า ว่าวมันก็มีมากมายว่าวนกว่าวควายว่าวจุลาว่าวปลาลาใบว่าววงเดือนชวนเพื่อนมาเล่นว่าวกันโอเคกลับบ้านไป
ไป
เดี๋ยวเห็นว่าวหน่อย โอเค